โอเคผมขอลองใช้สาหร่ายแล้วก็เอา ตัวประเภทที่มันเพิ่ม damage ให้แล้วก็ลองใช้ ulti ดูวุ้ย จับได้หมดทุกตัวโอ้ยเฮ้ยโหดจัด ดีนะเราฟื้นใบเพิ่มพลังมาด้วยอ่ะถ้าไม่ได้เพิ่มไม่ได้ฟื้นนี่คง โอเคเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บมาแล้วก็ทำการแฝงติใส่ งอ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่อง <laughs> ฮู้ คุณลุงครับมีอะไรเหรอครับผม คือด่านนี้ท่านขอคอนทอบอกกติกาก่อนนะด่านนี้นั้นจะต้องโยนโบลิ่งใส่ซอมบี้ซึ่งจะไม่มีต้นไม้ไหนเลยต้องโยนใส่โบลิ่งเออต้องเอาโบลิ่งโยนใส่ซอมบี้เท่านั้น มันจะมีโรบิงอยู่สามฝีฝีฝีด้วยกัน โอเคขอให้นายปลอดภัยโอ้ ตัวอะไรวะอุ้ยนี่ไงครับทุกคนลูกโบลิ่งแต่เอาตรงๆมันนี่มันคือลูกมะพร้าวนี่หว่าเนี่ยจำฟองแบบนี้คือลูกมะพร้าวเราแค่ ใส่ไฟตรงนี้แล้วก็ทำการกลิ้งปึ๋งปึ๋งปึ๋งโอ้โห เฮ้ย ผมนึกถึง Plants vs Zombies ภาคหนึ่งเลยเนี่ยโบลิ่งแบบนี้เอาตัวถ้าเป็นวอลนัทภาคหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เอ่อบอลนัทธรรมดากับบอลนัทยักษ์แล้วก็บอลนัทระเบิดสามตัวนี้ด้วยกันแต่อันนี้มีอยู่สี่บอลนัทด้วยกันเป็นอันนี้มีอยู่ห้าบอลนัทบอลนัทไฟฟ้าบอลนัทธรรมดากับบอลนัทสีส้มกับสี ม่วงนะทุกคนมาใช้ระเบิดด้วยกันปุ้ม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 อืม นี่ก็คือโบลิ่งสายฟ้าเอาไปกินเลยนี่แน่แน่ โอ้ ซอมบี้น้อยมาเอาไปกินนี่ไงเอาไปกินเลยปิวปิวเสียงอะไรตึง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 อือหือ นี่ก็คือ ตัวอะไรวะ เอ่อคุณพี่เป็นตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะเอ่อ คาเคนปะ ผมว่าน่าจะเป็นคาเคน โหตายยากมากๆ ไอ้ยักษ์เอาไปกิน เออใช่มันคาเคนจริงด้วยมันคือคาเคน โอเคเราเปลี่ยนแผนดีกว่าฮะเราจะเอาน้องเห็ดทันตะวันไว้ข้างหน้าส่วนข้างหลังเราจะวางพีทูเตอร์ เออจริงด้วยถ้าเราวางพวกแตงโมกับ เออกะหล่ำล่ะ มันจะสามารถ โยนใส่ซอมบี้ดำน้ำได้ไหมตอนที่มันดำอยู่อ่ะผมว่าน่าจะได้นะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นภาคหนึ่งอ่ะมันได้จริงแต่ต้องเป็นน้ำแข็ง ก็ว่าจะลองดูสักหน่อยนะไม่รู้มันได้หรือเปล่า ตัวอันตินี่หน่อยเออนี่ไงมันเริ่มเยอะละ ทำการวางแล้วก็ จับมันลงน้ำเสียบเงี้ยว อีกทีหนึ่งเงี้ยเงี้ย เอาล่ะเข้าสู่ด่านที่สิบกัน อุ้ยเหมือนว่าจะมีน้องมะพร้าวใหม่แล้วครับทุกคน ยิงไปเลย นี่ อุ้ยทำ damage กระเด้ง <laughs> ไม่ใช่กระเด้งดิเขาเรียกว่าเป็นเอ่อยิงสะท้อนกระเด้งป่ะเขาเรียกว่ายิงกระเด้ง นี่นี่อุ้ยมันทำ damage ดีอยู่นะสำหรับฟาบี้มันอยู่ในรวมเป็นกลุ่มครับทุกคน ก็เหมือนกับโบลิ่งของ ก็เหมือนกับเราไปโยนโบลิ่งใน Plants vs Zombies ภาคสองนะฮะ เราใช้วอลนัทโยน แต่ถ้าเป็นลูกแรกมันทำ damage น้อย แล้วก็ ulti เป็นยังไงอู้ ulti ยิงปิ้วปิ้วโอ้ ยิงลำแฝง เออเขาเรียกว่า ลำแฝงพลาสมา โอ้ยเอาเรื่องอ่ะ ลูกลำแฝงพลาสมา อ๋อ ถ้าโดนไฟฟอมบี้ยืนอ่ะจะสามารถทำ damage ใส่ฟอมบี้ที่อยู่ในน้ำได้ทุกคน โอเคได้เลยมา ลำแฝงพลาสมา อุ้ยอุ้ยดิ มันโดน มันโดน โอ้เหมือนว่าเราจะมีฟอมบี้ตัวใหม่มาทุกคน เรามาเจอกับฟอมบี้ขี่สกี จะให้ระเบิดมันเป็นเลเวลที่มันทำ damage สองคูณมันต้องเลเวลเท่าไหร่อ่ะ มันต้อง อ๋อ อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้ว ต้นไม้ทุกๆตัวต้องเป็นเลเวลห้าถึงจะสามารถทำ damage คูณสองได้ โอเค ก็เหมือนวอลนัทเราตอนนี้ก็เลเวลคูณสองแล้วนะทุกคน ต่อไปก็เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ปึ๊บ ตัวที่สองโบลิ่งลุยเลยเป็นของงี้นะพัดลมไป อ้าว มันไม่ปัด สวยละ อ้าว โอ้ยมันเฟียบอ่ะจริงดิ เราต้องวางดอกบัวไว้เยอะๆทุกคนนะผมผมอยากรู้ว่าถ้าเราวางดอก ถ้าเราวางใบบัวแล้วเนี่ยมันจะล้มไหมนี่ไงมันล้ม โอเคเข้าใจแล้ว เราต้องวางดอกบัวไว้เยอะๆนะครับ เนี่ยผมขอลองพัดลมหน่อยดิ เปิดพัดลมปิวไม่ปิว เพราะลมมันน้อยไป อ้าวไป โอเค ได้รับมาแล้ว อ๋อ เป็นประเภทของถั่วลันเตา เป็นประเภทพีทูเตอร์ เออพวกทุกคนนะ ผมว่าจะซื้อเจ้าตัวนี้ดีกว่า ทุกคนเอาไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าไม่ก็คลิปไหน หรือว่าเอาเป็นตอนตอนที่เราเล่นด่านจบไปหมดแล้วอะนะ ผมคิดว่าจะมาซื้อตัวนี้อะทุกคนเป็นดอก มันเรียกว่าดอกบัวปะเออ ดอกบัว ดอกบัวที่ให้ ให้ท่าไม้ตายมาทุกคนราคาแปดแปดสิบเก้าบาท นี่ว่าถือว่าถูกนะสำหรับผมอะถือว่าถูกอยู่นะเวลาซื้อต้นไม้อะแต่มันก็แพงๆไปหน่อยนะ แบบนี้เนาะแล้วก็เอาไฟฟ้าช็อตด้วย นี่ อย่างนี้แหละ ปลอดภัย เชื่อผมปลอดภัยปลอดภัย จะจริงหรือเปล่า ปลอดภัย โอ้โห ไม่น่าไหว เอาวันติหน่อยแล้วกันนะ นี่มันเป็นกะละมังแบบไหน มันคือกะละมังใส่ไฟไม่ใช่เหรอ มันมันทนทานขนาดนี้ มันเป็นพลาสติกไม่ใช่เหรอ หรือมันเหล็กของจริง มันคือเหล็กของจริง โอ้โห โอเคครับ สามารถใช้ต้นไม้สามสิบตัว โดยสามารถตายได้หรือว่าสามารถขุดได้และเก็บดวงอาทิตย์ได้มากกว่า สองพัน ดวงอาทิตย์นะครับทุกคน โอเค ได้เลย quest มาใหม่ หลังจากนั้นเอาไว้ตรงกลางแล้วก็ไว้แบบนี้ อ๋อ รู้แล้วทำไมมันให้สามสิบอัน เพราะว่ามันรวมของดอกบัวด้วยทุกคน มันรวมค่าดอกบัวด้วยนะ โอเค ทันฟลาเวอร์ เรียบร้อย เดี๋ยวขอวางดวงอาทิตย์เพิ่มดีกว่านะ ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ วางทันฟลาเวอร์เห็ดเพิ่มหน่อย เพราะว่าเวลามันไม่พอแล้ว เอาไป ไป ขาดอีกฟรี ขาดอีกห้าร้อย ขออีกห้าร้อย ขออีกห้าร้อย บาเลีย โอเคครับ ด่านนี้เราสามารถใช้พีชุด เออ ใช้เจ้าชอมเปอร์ได้แล้ว นี่ ตัวโปรดผมเลย มา ชอมเปอร์ ช่วยกินอีนางเงือก อีนางเงือกจกกระเปดนี่หน่อย อืม นางเงือกงั้นเหรอ งานนางเงือกจกกระเปด อืม ขอกินหน่อยยำเอ้ยไม่อร่อยเลย ขอคายได้ไหม คายไม่ทันแล้ว เออ ผมอยากรู้นะ ต้นไม้กินคนหรือว่าเป็นต้นไม้กินแมลงอะ เวลากินพวกสัตว์หรือกินอะไรพวกเนื้ออะไรเข้าไปเนี่ย มันจะไปบริโภคดินเหรอ เพราะอันนี้ผมอยากรู้ คือแบบอยากรู้เลยวิทยาศาสตร์เลยอะ พวกต้นไม้กินคนกับต้นไม้ที่มันกินแมลงอะ เวลากินไปปุ๊บอะ มันจะไปย่อยสารอาหารแล้วก็ไปแบบเหมือน เหมือนเวลาคนเราอะทุกคน เวลาคนเรากินอะไรเข้าไปใช่ไหม แล้วเวลาแบบเกิดปวดขี้อย่างเงี้ย เราก็ขี้ไปปุ๊บ พอขี้ปั๊บก็จะสามารถย่อยให้มัน ก็เหมือนก็เหมือน เอาง่ายๆคือขี้เราอะ ขี้เราเวลาเราขี้ปุ๊บก็สามารถไปทำเป็นดินได้ ชอมเปอร์เนี่ยเวลากินเข้าไปมันจะเป็นมันจะขี้หรือเปล่านี่ผมอยากรู้นะ ลองคอมเมนต์กันดูนะ ไม่ได้อ่านเจ้าต้นไม้กราบหอยแครงมานะครับ เอาไปกินดิ เจ้าต้นไม้เจ้ามาอีกราเดนเอ้ยเอ้ยโอ้โหสองลูกไม่พอ ช่วยหน่อยชอมเปอร์ยอมยอมนี่เรียบร้อย <laughs> เอ้าไม่ไม่กินทั้งคำเหรอ มันกินทั้งคำไม่ได้ โอเค เอาชีวิตให้ได้โดยที่ไม่ทำให้น้องระเบิดตาย โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ให้ระเบิดตายแปลว่าเราไม่สามารถใช้ระเบิดได้นะครับทุกคน เอิ่มทำไงดีนะ เราก็ต้องวางใบ เราก็ต้องวางใบบัวเยอะๆนะทุกคนนะ เพื่อป้องกันเจ้าตัวขี่สกี และเอาเจ้าตัวนี้มาด้วยเพื่อป้องกันตัวอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ไปเอาใบลากอัปเดตด้วย นี่สามารถนี่ได้ ฝาหลายเท่าแก่น้อย จัดไป แล้วก็วางเจ้าตัวเพิ่มพลัง และนี่จัดการเลยพวก อีกทีนึง ลุย นี่ อ๋อ ไอ้ที่ไอ้ที่ตัวที่มันกำลังกินอยู่มันอยู่บนบกแล้ว ไม่สามารถทำ damage ใส่มันได้แล้ว เฮ้ย จะตายแล้วเนี่ยทำไมเกราะมันแบบ ไม่ค่อยทนฮะ ถามหน่อย ไอ้ไอ้ยุคหินเนี่ย ไม่ค่อยทนเลย เฮ้ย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 เอาวางกราดจิ๋วไว้ เฮ้ยตัวตัวนี้ไม่น่าได้แล้วอันนี้ไม่น่าได้เหมือนกันนะ เอาช็อตช็อตยุงช็อตยุงก่อน เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ให้ตายเหอะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมขอมาซื้ออะไรนิดๆหน่อยแล้วกันนะนี่ครับทุกคนอันนี้คือเป็นใบเพิ่มพลังของประเภทเวทมนต์นะทุกคนนะไอตัวประเภทเวทมนต์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีหรอกนะ จะมีเฉพาะตัวอื่นอ่ะไอเนี่ยผมขอซื้อมาหน่อยนะเดี๋ยวกลัวมันหมดอายุไปนะทุกคน เพราะว่ามันมีกิจกรรมใหม่อะทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งที่ผมเล่นประจำเล่นทุกวันน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพชรที่ผมไม่ซื้อต้นไม้เพราะผมไปลงแข่งอันนี้มาครับทุกคนเป็นการแข่งดันเออ แข่งสังเวียนนะฮะ ผมไปแข่งสังเวียนมาเพื่อผมจะอยากอยากจะได้ตัวนี้ซึ่งเป็นดอกกุหลาบประเภทเวทมนต์ก็สามารถใช้ใบที่ผมซื้อไปเนี่ยสามารถไป up level ได้ครับทุกคนนี่ผมสามารถอัพได้อีกก็ขออัพไปเลยแล้วกันนะเพราะว่า ลูกลูกกวาดผมเยอะเหลือเกินก็ขออัพก่อนแล้วกันเป็นเลเวลสองนะยิ่งถ้าเป็นเลเวลห้าอาจจะใหญ่หน่อยนะครับเราสามารถเล่นฟรีได้นะก็ต้องต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการเล่นฟรีนะฮะ และถ้าเราเล่นได้เราเล่นหนึ่งครั้งเท่ากับมงกุฎห้าอันพอเราเล่นเยอะปั๊บเราจะสามารถได้ของรางวัลเยอะมหาศาลมากๆเลยตอนนี้ผมอยู่ถ้วยรางวัลของนี่ถ้วยรางวัลของอันดับสองฮะพอถ้วยรางวัลอันดับสองเราผมจะได้รับลูกกวาดหนึ่งร้อยแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยสิบและเงินมหาศาล หกพัน บาทนะฮะ และถ้าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถ ได้น้องได้น้องดอกกุหลาบได้นะครับตอนนี้ผมยังเหลืออีกเล่นกี่รอบอะตอนนี้หนึ่งร้อยสิบยังยังต้องได้รับมงกุฎประมาณ ห้าพัน นะผมจะสามารถปลดล็อกได้อะครับก็ไว้สำหรับรอ part หน้าแล้วกันหากผมเล่นใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวมาอัดให้ทุกคนดูกันนะส่วนด่านทะเลก็ยังมีอีกครับก็ไว้ part หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นด่านที่สิบห้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ตายไม่เป็นท่าเลยนะโอเคครับหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับตอนนี้ผมขอตัวไปพักก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย